สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรายการเราทำคุณดูนะครับ โดยชื่อเกมของเรานะครับ เจอดีไม่เจอดีนะครับ โดยเราจะให้แอดมินของเรานะครับไปการซ่อนของนะครับหกชิ้นด้วยกัน มีทั้งชิ้นดีและไม่ดีนะครับ โดย
โอ้โหเหี้ย เจอเลย
อร่อย
นี่น้ำเนื้อมะพร้าวเนี่ย
เอ้าไม่ดีเหรอ
อร่อยมาก
เดี๋ยววันนี้เราจะไปซ่อนของกันนะคะ
ชิ้นแรกชิ้นแรกซ่อนที่ไหนดี
เอาเอาแบบง่ายๆเลยแล้วกัน
อันนี้ชิ้นแรกนะครับ ต่อไปชิ้นที่สอง ดูทุกคนแอดมิน
Yeah! Everybody in the club right now!
นี่ในนี้ดีกว่า
If you standing around, what?
นี่ในช่องนี้
You need to get the fuck up out of here! Get out! Cause when we come in the club, what's up?
เราปิดให้เรียบๆนะ
We like to get fucking crazy!
ลึกไป
Yeah, you know what? Let's fucking lose it! Get out of your
กินอะไรมาสวยขนาดนี้
Get out of your mind!
นี่ชิ้นที่สาม
Fuck that shit! Get out of your mind!
สี่
Get out of your mind! Get out of your mind! Let's fucking lose it!
เหลือกี่ชิ้นอ่ะ เออ ง่ายๆนะเอาง่ายๆก่อน ชิ้นที่ห้าอันนี้ชิ้นสุดท้าย เออวางวางเด็ดเลยวางข้างเด็ดเลยไม่ไม่เห็นก็โง่เงี้ย อ่าโอเคเรียบร้อยละไป
โอเคครับ เราจะเริ่มหากันแล้วนะฮะ โอเคไป สองชิ้นสองชิ้น แค่แค่ตรงนี้นะไม่ได้ไปไหนเลยใช่ไหม หาเจออะไรก็ได้ขอให้เจอของดีไว้ก่อน
โอเคครับ เดี๋ยวผมพร้อมหาครับ คนละสองชิ้น คันนี้เอาคันนี้ป่ะ เริ่มที่สวิตช์นะครับ
ไปครับลุยครับ เริ่มหาครับผม
เจอแล้วนะฮะหนึ่งชิ้นนะฮะในน้ำมะพร้าว เจอแล้วหนึ่งชิ้นนะในน้ำมะพร้าว
โอ้โห น่าเจอเลยโอ้โห หนึ่งอย่างครับ
ชุดอุปกรณ์เปลี่ยนความมาก ผมว่าเขาต้องซ่อนเห็นสักที่นะครับ
เราจะมาเดาใจแอดมินกันต่อ โอเคน้ำมะพร้าวเราเจอแล้ว นี่โอ้ย น้ำกะทิ โอเคผมเจอครบแล้วสองชิ้นนะครับคนอื่นคนอื่นเดี๋ยวเราไปดูคนอื่นกันนะครับว่าจะหาอะไรเจอกันไหม ผมเจอแต่ของแต่งรถ เรียบร้อยผมมะนาว โอเคไป ไปคุณโอ๊ตเจอยังคุณโอ๊ต ครับเอาแล้ว ตอนนี้จะเหลือเจอกันสักชิ้นยังโอ๊ตเจออะไรไปเจอพริกไปพี่อาร์ตเจอสักชิ้นยัง โอเคตอนนี้เหลือสามชิ้นนะก็คือจะเหลือเหลือผงมะนาว ผงมะนาว น้ำพริกเจอแล้วเหลืออะไรอีกอะ
ไป
โอ้โหเจอแล้วโอ้ย
เจออะไรอ่ะ
นั่นแหละ เรียบร้อยผงมะนาว
นี่
โอเคไป เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ แอล มี เอ็กซ์ แอล แน่นอน โดนใบมาแล้วมีใน เอ็กซ์ แอล เจอยังฮะ มันยากจังวะ ไม่ยากนะเนี่ย สี่ชิ้น
นี่
แล้วก็บอกแล้วไงนี่ไงอันนี้ของโอ๊ตโอ๊ตเอาไป
นี่ผมได้เหรอ
ได้ดีคนโอ๊ต
โอ้โห
โอ๊ตโอ๊ตเจอแล้ว
เจอแล้วครบแล้วครบแล้ว น้ำพริก
ครับอ่าอันนี้เราก็เจอแล้วนะครับคนละสองอย่างของผมก็จะมีน้ำกะทิกับน้ำมะพร้าวนะครับ
ของผมผงมะนาวชีสเค้กเข้ากันมากเลย
อ่า
ผมครับปูโดนต่อยครับกับน้ำพริกครับ
ปูอะไรปูอะไร
อ๋อ
โอเคเราก็จะมาดูนะครับว่าใครจะเป็นบทลงโทษว่าจะได้กินเองหรือให้เพื่อนกินนะครับโดยเริ่มจากโอ๊ตก่อนก็ได้คนแรกในนี้นะครับตัวนี้จะมี
ครับผม เอาเลือกอันนี้ก่อนเลือกอันนี้ก่อน
เอาไหนก่อน
เอาเนี่ยเลยน้ำพริก
น้ำพริกก่อนเลยน้ำพริกนะครับจะให้คนอื่นกินหรือกินเอง
แล้วแล้ว
เอา
พอได้ชื่อแล้วเป็นไง
เอาดี
นะดีๆนะ
ชื่อคนนั้นก็กินน่ะเหรอ
ให้แบงค์ครับ ให้แบงค์ก็คือให้พี่แบงค์กินนั่นเองครับผม
โอเคอ่ะแบงค์ก็จะได้น้ำพริกแล้ว
นี่ครับเดี๋ยวพี่แบงค์กินครับ
ไปกินนะครับต่อมา
กินเลย
รอปูอัดครับ
กินเลยเหรอ
กินเลย
เอาแล้วแต่ครับ
กินเลยกินเลย
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยกินดีกว่าเดี๋ยวเอ่อ social distancing
อ๋อ
อ่าโอเคนะ
โอเคต่อไปอันเป็นปูอัดครับเฮ้ยคนละอันก่อนพี่
เฮ้ย
อ่า
แบงค์
ใช่คนละอันก่อนดิ
คนละแล้วเออเออ
พี่ก่อนพี่ก่อนเลือกก่อนเลือกก่อนเลือกก่อน
เอาไหนเอาไหน
เลือกก่อน
มะนาวโอเค
นี่กินไง
กรอบเข้าปาก โอ้โหชื่อคุ้นๆเลย
ใช่
ให้
ผมถึงกับเปรี้ยวเลยครับเนี่ย
เอ้ยต้องใส่ลงไปเหรอ
ใส่ลงไปครับ
อ๋อโอ้ยแสดงมีคนซ้ำนี่ของผมน้ำกะทิเลย โอเค
โอ้กะทิมาไกลซะด้วยนะน่ะ
ที่นี่ฝรั่งชอบกินนะ
เฮ้ยชิบหายใครแบงค์โอ้ยเหี้ยน้ำจมชิบหายแล้ว
ดูดิ ไม่เป็นไรใส่ไปปูอัด
เอามาโอ๊ตเดี๋ยวกูอัด
โอ้ยอย่าอย่ามองไง
เฮ้ยเฮ้ยโอ๊ตไม่เข้ามาอยู่ที่โกงเนี่ย
เออ
เป็นนิสัยของเขาครับ
ใช่ครับ
โอ้ยแบงค์อีกแล้วอ่ะ
อาร์ตเด็ก
ตัวช่วยครับ
ตัวช่วย
ก็คือ
แอดมิน
แอดมินครับ
แล้วจะกินกูอัดเลย
แอดมินได้กินปูอัดครับ
โอ้ยโชคดี
ปูอัดแต่ละแท่งนี่เราต้องปาดวาซาบิลงไปด้วย
แต่ว่าปากวาซาบิครับ
แต่ปากเขาสตินะครับโอเคพี่อาร์ต
โอเคครับ
ชีสเค้กนะชีสเค้ก
เอานี่มีมีแอดมินด้วยเหรอเพิ่งรู้นะ
อ๋อได้กินเองนะอันเนี้ย
เราต้องกินจากปากด้วยใช่ไหมป้อนจากปาก
พอจะพักเลยเหรอ
โอ้ยกินเองจริงๆด้วยฮะ
ลำบากพี่
อุ้ยพี่อาร์ตเขาดีอ่ะ
ชีสเค้ก
โอเค
นี่ตั้งใจหยิบไปะเนี่ยนะ
ไม่รู้เลย
ต่อไปครับ
โอเคเหลือน้ำมะพร้าวครับอันนี้ผมอยากกินเองเอาไว้ล้างปาก
อันนี้ผมก็น่าจะได้นะ
ต้องล้างปาก
แต่ปกติโอ๊ตไว้ล้างหน้านะครับ
จะเอาไปล้างหน้าก่อนนอนอะไรเงี้ย
เห็นไหมได้แล้วนะฮะ
ไทย
ให้โอ๊ตครับ
หัวเราะ
โอเค
เดี๋ยวน้ำมะนาวไอ้ผงมะนาวกับน้ำมะพร้าว
เออ
พี่อาร์ตได้กินดีคนเดียวเลยไม่ไม่โดนทำโทษอะไรเลยโอเค
นี่
เราก็จะมากินกันแล้วนะฮะ
เองได้นะครับได้กินเองนะครับชีสเค้ก
โอ้ยโดนทำโดนทำโทษอ่ะดูดิ
เดี๋ยวไว้ครับ
อือหือ
เออปกติไง ที่โชว์
มอกขนาด
อือหือ
แต่มันเหนื่อยนะ
อือหือ
เขาก็อร่อยไปแล้ว เป็นน้ำพริกนะครับอันนี้น้ำพริกโอ้นรกแมงดาด้วย
ตัวช่วยตัวช่วย
จัดแล้วครับลุย ลุย ทำใจไม่ได้
จะร้องไห้
กินกึ๊ดเดียวเหรอ
อันนี้ก็ตามด้วยน้ำเลยก็ได้นะจะได้ลื่นคอ
เยอะเป็นคนคิดเกมมาโดนเอง
ไปแล้วครับอืมอร่อย
อืม
ครับดูดน้ำเลยครับดูดน้ำเลยครับพร้อมกันเลยครับ น้ำกะทิครับ
อันนี้น้ำเนื้อมะพร้าวเนี่ย
อืม รสชาติเป็นไง
อย่าหากินเองไม่ดีเลย
เดี๋ยวคุณจะไปแมทกับกาแฟได้นะ
เหมือนทำเหมือนทำแกงเข้าในปาก มีกลัวด้วย โอเค
อืมมาผง
แต่คือเป็นคนชอบกินเปรี้ยวอยู่แล้วครับ
ผงมะนาว
ถึงว่า
ใส่
ใส่ใส่แก้วไหม
ปุ๊บไหน
ไม่จริงๆโอต้องเอาน้ำผงมะนาวใส่ของอะไรนี่
นี่ไงปรุงปรุงไปเลยเนี่ยเอา
อุ้ยเชี่ยลืมพูดจำไม่ว่าเนี่ย โอ้โหนี่นะครับผมผงมะนาวนะครับเราจะกินกับน้ำมะพร้าวไปเลยนะครับ
ไหนไหนขอดูของมะนาวหน่อย
อืม
โอ้โหขาวขาวโบ๊ะเลย
โอ๊ตบอกโอ๊ตไม่ชอบนี่
ผงมะนาวมะพร้าว
เป็นไง
ดี
อืม โอ้โห
เริ่ม
อุ้ยสี
อืม
โหดูเดือดอะโอ๊ต
อ่ะ
เอาช้อนคนไหม
เอ้าไม่ดีเหรอ
โอ๊ตกินได้หมด
โอ้ โอ้โอ้ my god
เปรี้ยว เปรี้ยวจี๊ดแน่เลยอ่ะ
โอ้ my god โอ้ เดี๋ยวคน
เร็วโอ๊ตเร็ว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 
นี่ครับน้ำมะพร้าวกับผงมะนาวนะครับลงมา
แอปเปรี้ยวอะเนี่ย
อ้าว
อ้าว
อยากรู้ก็ไม่บอก
เป็นไง อร่อยเอาอร่อยโอเคมามาดูตัวช่วยเรานะครับ
กินไม่หมดยังกินไม่หมด
แล้วเดี๋ยวไม่ไหวแล้ว
ตัวช่วยตัวช่วยว่าไงปวดวาซาบิแอดมินของเรานะครับ
นี่นี่นี่
เออราดนี่เลยเอา
ตัวช่วย
ไม่ใช่ตอนที่ให้มาถ่ายคลิปให้ไม่ได้บอกว่ามีวาซาบิด้วย
มันเป็นกติกาเพิ่มเติม
เป็นกติกาหลังบ้าน
เอา
อ่ะคุณกินเลย อืม
เฮ้ยทำไมนิ่งอ่ะโอ้ย
อร่อยมาก
อืมโอเคมา
ผมสำหรับเกมนี้ครับก็ใครอยากทำตามก็ลองทำตามกันดูนะครับแต่ว่าระวังเรื่องกินหน่อยนะครับ ท้องเสียแตกแน่นอนครับผม
โอเค
ครับผมใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ช่องเราทำคุณดูด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะครับ คลิปหน้าคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะทำเกมอะไรก็ติดตามดูนะครับผม
ทุกๆวันพฤหัสของเรา
ทำวันพฤหัสครับ
โอเค
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ